เอาละฮะมาถึงท่านที่เกิดวันศุกร์สีฟ้าครับเรื่องงานเนี่ยต้องระมัดระวังติดขัดมีปัญหามีอุปสรรคเกิดความเครียดความกังวลทำอะไรก็ ระวังถูกหลอกถูกโกงการลงทุนใครที่ซื้อหุ้นนะครับแล้วมีข่าวนั่นนู่นนี่ระวังเป็นข่าวลวงนะฮะรวมถึงซื้อ เรื่องของเทรดนะครับซื้อพอร์ตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคุณใช้บริการคนโกงคนกลางใครก็ตามที่คุณไม่รู้จักมักจีเนี่ยหรือว่าไม่รู้จักเบื้องหลังกันดีๆเนี่ยระวังจะถูกโกงนะครับการเรียนก็เหมือนกันครับมีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหาผ่านได้ไม่ผ่านได้นะครับเรื่องการเงินครับถึงแม้ว่างานจะมีอุปสรรคแต่ก็การเงินเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับและใครก็ตามที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ค่อนข้างที่จะลงตัวและ happy ครับเรื่องความรักครับคนโสดจะมีเพื่อนมาเป็นแฟน ยังไงเนาะเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อหรือเปล่ามีเกณฑ์นะครับส่วนคนมีคู่ความรักช่วงนี้จะคุยกันมากขึ้นครับเรียกได้ว่ามีความสุขพูดคุยสื่อสารใกล้ชิดรักกันมากขึ้นครับเรื่องสุขภาพครับกระดูกกล้ามเนื้อฮะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับระวังหลังในช่วงของเอวนะฮะแล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อด้วยนะครับเรื่องโชคลาภมีเกณฑ์ไหมครับมีฮะเลขนำโชคก็คือหมายเลข61784ครับให้ไปทำบุญด้วยการถวายเทียนจำนำพรรษาจะส่งผลทำให้ท่านมีโชคมีลาภมีความสุขมากขึ้นครับเรื่องงานมีปัญหาฮะแล้วก็การลงทุนความไว้เนื้อเชื่อใจความไม่รอบคอบนะครับคอนแทคสัญญาต้องดูกันให้ดีนะจ๊ะเอาละฮะมาถึงท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับเรื่องการงานครับงานดีมีโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์เก่าใครที่วางแผนอะไรก็ตามแต่นะฮะในอดีตชาติไม่ถึงขนาดนั้นวางแผนในอดีตอาจจะปีที่แล้วนะครับหรือว่า 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะเอางานที่วางแผนเนี่ยเอามาทำเอามาลงมือเฮ็ดนะฮะนั่นหมายความว่าดีไหมดีนะครับการเรียนก็ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นโปรเจกต์อะไรต่างๆที่ทำกับเพื่อนก็จะมีการเคลื่อนตัวมากขึ้นครับเรื่องเงินฮะก็บอกว่าปากเป็นเอกนะครับเลขเป็นโทฮะปากเป็นเอกปากเรียกทรัพย์นะครับการเงินอยู่ที่ปากเราด้วยแม้กระทั่งการค้าการขายเนี่ยเราต้องพูดคุยสื่อสารครับความรักคนโสดครับมีเสน่ห์มากๆเลยทำไมเสน่ห์เยอะแบบนี้นะฮะส่วนคนมีคู่ความรักก็หวานแหววโรแมนติกดีครับเรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีครับไมเกรนปวดหัวปวดหลังนะครับช่องท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนต้องดูแลเรื่องสุขภาพนะจ๊ะอันนี้เป็นห่วงเลยโชคลาภต้องเน้นขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเลขนำโชคคือหมายเลข42897ครับ42897คือเลขนำโชคนะครับสิ่งที่เป็นห่วงครับนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับจะต้องกลับมาดูแลตัวเองนะครับอย่าไปคิดอะไรเยอะอย่าไปเครียดนะครับเครียดลงกระเพาะนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้นะครับการพักผ่อนการนอนหลับการนอนน้อยนะครับนอนน้อยแต่นอนนะไม่เอานะจ๊ะ <laughs> อย่าเป็นเหมือนอาจารย์โจ <laughs> เอาละฮะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะครับแฮปปี้ครับ